มะนาวลูกน้อยที่เราเห็นกันจนชินตา ไม่ว่าจะเป็นมะนาวฝรั่งสีเหลือง หรือมะนาวไทยสีเขียว ต่างก็อัดแน่นไปด้วยประโยชน์มากมาย ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ทราบหรือไม่ว่าร่างกายจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าคุณดื่มน้ำอุ่นใส่มะนาวในทุกๆเช้า ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองตั้งแต่เช้านี้เลย เพียงไม่ถึง1 เดือน ผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้คุณอึ้ง วันนี้เราได้รวบรวมประโยชน์ต่อสุขภาพและความงาม ที่มะนาวมอบให้แก่ร่างกาย ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง 1. ช่วยบำรุงระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารที่ดี คือพื้นฐานที่สำคัญของสุขภาพที่แข็งแรง มะนาวนั้นอุดมไปด้วยเส้นใยไฟเบอร์เพคติน ที่จำเป็นต่อลำไส้ที่แข็งแรง ดังนั้นถ้าคุณดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในตอนเช้า ก็เปรียบเสมือนการอุ่นเครื่องระบบย่อยอาหาร และเตือนให้ลำไส้กำจัดของเสียที่สะสมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน 2. มะนาวช่วยบำรุงสายตา สมัยเด็กๆ หลายคนคงเคยโดนแม่บังคับให้กินแครอทเพราะจะช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น แต่แครอทต้องหลบไป เพราะวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่อัดแน่นในมะนาว และผลไม้รสเปรี้ยวแทบทุกชนิดนั้น สามารถทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างเกราะป้องกันดวงตาจากแสงไฟ ป้องกันต้อกระจก และจอประสาทตาเสื่อม ดวงตาสวยเป็นประกาย มีได้แค่ดื่มน้ำมะนาวทุกวัน 3. มะนาวคือเพื่อนซี้ของตับ การดูแลตับให้สะอาดและแข็งแรงอยู่เสมอ จะทำให้สุขภาพโดยรวมของคุณดีขึ้น น้ำมะนาวช่วยขับพิษออกจากร่างกาย ตับจึงไม่ต้องทำงานหนักเพื่อกรองของเสีย เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์ต่างๆให้ดีขึ้น และกรดซิตริกในมะนาวนั้นยังช่วยไล่แบคทีเรียร้ายให้ออกไปจากร่างกายอีกด้วย 4. ช่วยรักษาสมดุลของแร่ธาตุในร่างกาย ก่อนที่เครื่องดื่มชูกำลัง เกลือแร่ และน้ำหวานจะเกลื่อนตลาดเหมือนอย่างทุกวันนี้ มะนาวถือว่าเป็นเครื่องดื่มแก้กระหาย และช่วยให้ร่างกายสดชื่นได้อย่างทันตา อย่างเช่น เวลาที่เราออกกำลังกาย ร่างกายจะสูญเสียแร่ธาตุ เช่น โซเดียม โพแทสเซียม และคลอไรด์ไปพร้อมๆกับเหงื่อ ดื่มน้ำอย่างเดียวก็ช่วยดับกระหายได้ แต่ถ้าคุณฝานมะนาวลงไปสัก 2-3 ชิ้น ก็จะทำให้แร่ธาตุในร่างกายกลับมาสมดุล คุณจึงหายเหนื่อยไวกว่าเดิม 5. มะนาวลูกเดียวไม่ต้องเที่ยวหาหมอ ผู้ที่ดื่มน้ำมะนาววันละแก้วเป็นประจำทุกวัน มีโอกาสเป็นไข้หวัดน้อยกว่าคนทั่วไป เพราะมะนาวนั้นมีวิตามินซีเข้มข้น ที่จะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันร่างกายจากการติดเชื้อไวรัส และคอยรักษาภูมิคุ้มกันให้สูงอยู่เสมอ 6. มะนาวทำให้ผิวนุ่ม เราทราบกันดีว่าการดื่มน้ำอย่างเพียงพอระหว่างวันนั้น คือกฎข้อสำคัญของผิวสวย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผสานพลังของน้ำเปล่าและมะนาวเข้าด้วยกัน ก็จะได้สุดยอดผลิตภัณฑ์บำรุงผิว มะนาวนั้นอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอด ดื่มเพียงไม่กี่วันจะสังเกตเห็นได้เลยว่า สิวและริ้วรอยนั้นลดลงไป นอกจากนี้ยังช่วยล้างพิษออกจากร่างกาย จึงทำให้เซลล์ผิวหนังมีสุขภาพดีและเนียนนุ่มกว่าเดิมอีกด้วย 7. บรรเทาอาการอักเสบ ไม่ต้องรอให้เป็นแผลหรือบาดเจ็บ ร่างกายก็สามารถเผชิญกับอาการอักเสบได้ อาการอักเสบเรื้อรังในร่างกายนั้น อาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงกว่าที่คุณคิด อาการอักเสบเกิดขึ้นเมื่อร่างกายมีความเป็นกรดสูง มะนาวจะลดและปรับสมดุลความเป็นกรดของร่างกาย พร้อมช่วยขับกรดยูริก ตัวร้ายที่เป็นต้นเหตุของการอักเสบให้หมดไปจากร่างกายอีกด้วย 8. รักษาความเป็นกรดด่างของร่างกาย มะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดโดยธรรมชาติ แต่ว่าหลังจากซึมเข้ากระแสเลือดไปแล้ว จะกลายเป็นด่าง แล้วแบบนี้ดีอย่างไร แม้ว่าร่างกายของเราต้องมีความเป็นกรดอยู่บ้าง เพื่อช่วยในการย่อยอาหาร แต่ก็ต้องมีการปรับสมดุลอยู่เสมอ เพราะว่าถ้าร่างกายเป็นกรดมากเกินไป สามารถทำให้เกิดโรคร้ายได้ เช่น คอเลสเตอรอลสูง หรือเบาหวาน 9. ช่วยให้ดื่มกาแฟน้อยลง ผู้ใหญ่แทบทุกคนต้องพึ่งพากาแฟในตอนเช้า ถึงจะรู้สึกสดชื่น และตื่นได้อย่างเต็มตา แต่ว่าก็ถึงแค่ช่วงสายๆเท่านั้น สัก 10:30ก็เริ่มอ่อนล้า ต้องถามหากาแฟแก้วต่อไป แต่ถ้าคุณหันมาดื่มน้ำอุ่น ใส่มะนาวในตอนเช้า ภายใน2 อาทิตย์ จะรู้สึกได้เลยว่าสดชื่น และสุขภาพดีกว่าเดิม จนไม่อยากกลับไปดื่มกาแฟอีกเลย แล้วเมื่อไหร่เพื่อนๆ จะเริ่มดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำ ลองทำวันนี้เลยดีไหม แค่เทน้ำใส่แก้ว และบีบมะนาวเท่านั้นเอง หากไม่อยากเริ่มคนเดียว ก็ลองแชร์ประโยชน์ของมะนาวเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณอ่านดู จับคู่บัดดี้ แล้วมีสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน กดไลค์ กดติดตามช่อง เพราะเรา